สวัสดี ดีค่ะ <laughs> หน้าสดอีกแล้วทั้งหน้าเนี้ยคือแบบว่าที่เซเว่นทั้งหน้านี้คือของในเซเว่นทั้งหมดเลยนะคะ อ่าเลิศคือแบบเลิศ เลิศจบปังเอาปังปุริเย่เลยจ้าปังปุริเย่คืออะไร สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีกันด้วยนะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะมาแต่งลุคนี้กันค่ะ นี่ลุคนี้เลยนะ คือถ้าใครแบบว่าชอบลุคนี้นะคะ ก็สามารถเอาไปแต่งตามได้เลยนะคะ คือแบบว่าโป๊ะปังปุรังปุเร่มากเลยนะแม่บอกเลยนะคะ เป็นแบบว่า ออกแบบ จะออกแบบแซ่บแซ่บ ก็ไม่ได้ จะออกแบบ สวยๆก็ได้อีกระดับหนึ่งนะคะแซ่บบวกสวยเครื่องสำอางนี้นะคะมันก็จะเป็นเครื่องสำอางอ่าเขาเรียกว่าเซเว่นทั้งหมดนะเกือบทั้งหมดนะคะแล้วก็จะมีแบบบางอันแบบว่ามาแทรกด้วยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้กันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> หน้าสดอีกแล้วมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแต่งกันเลยนะคะเดี๋ยวก่อนที่จะ แต่งนะคะขออนุญาตมัดผมแป๊บหนึ่งนะคะโอเคนะคะในวันนี้นะคะเราจะมาแต่งหน้าด้วยโดย เราจะมาแต่งหน้าในลุคแบบว่าทั้งหน้าเนี้ยคือแบบว่าที่เซเว่นทั้งหน้านี้คือของในเซเว่นทั้งหมดเลยนะคะก็จะมันจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะ โอเคอย่างแรกนะคะเราจะต้องใส่ เขาเรียกว่าอันนี้นะคะ รองพื้นนะคะทุกคนค่ะถ้ามีเสียงพัดลมเข้าก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะคะแป้งพัฟวีวีเนื้อครีมนะคะนี่สูตรนี้เลยนะคะสูตรนี้เลยนะคะนี่นะคะแล้วเราก็ใช้ฟองน้ำนี่นะคะนี่ก็ไปจุ่มน้ำมานะฟองน้ำนี้ต้องไปจุ่มน้ำก่อนนะคะถึงจะแต่งได้นะคะ
Okay.
ลืมอะไรปะ เนื้อครีมเขามันก็จะเป็นแบบเหลืองๆอันนี้เหนือใส่นิดเดียวแล้วเนี่ย นะคือเหนือลืมอะไรหรือเปล่าใช่ลืมลืมกระจกแป๊บหนึ่ง ถ้าใครแบบร่องตาดำเหมือนเหมือนเหนือนะ ก็คือขอให้ใช้คอนซีลเลอร์เลย คือซื้อคอนซีลเลอร์มาเลย แกจะแบบสุดยอดของความสุดยอดนะคะ นี่นะ นี่นะคะ เนื้อครีมของเขามันก็จะแบบว่า match กับใบหน้าของเราด้วยนะคะ มันก็จะสว่าง มันจะทำให้ใบหน้าเราสว่างโคตรๆเลยแหละ คือดูอย่างเงี้ยใบหน้าคือเหนือสว่างมาก ดูนอกกระจกอะคือสว่างมากเลยแก คือแบบ อือหือ อะไรคือจะขนาดนั้นนะคะ โคตรขาวเลยว่ะ เอาขาวเด้ นะคะ อย่างต่อไปนะคะที่เราจะสวอชกันนะคะก็คือ แป้งนะคะ แป้ง ใครมีแป้งพับ ใส่แป้งพับ ใครมีแป้งเด็กใส่แป้งเด็ก ซึ่งเดี๋ยวมีแป้งเด็กก็จะใส่แป้งเด็ก วิธีการทา ก่อนที่จะทาแป้งเด็กนะคะ ให้เรามาลงคอนซีลเลอร์ คอนซีลเลอร์ของเจ้าตัวนี้ Sit to Sit นะคะ ไปหาซื้อกันได้นะคะ คือมันก็ใช้ได้นะคะ คอนซีลเลอร์ของ Sit to Sit นะนะ ดี นะคะ คือมันจะ match ขอบใต้ตาของเราให้มันแบบไม่คล้ำ ดีไหม ว่าปกปิดดีนะคะเดี๋ยวว่า ชอบเลย นะคะทาลงเลย ใครมีแป้งพับใส่แป้งพับ ใครมีแป้งเด็กใส่แป้งเด็ก แล้ว กูลืมปิด กูลืมเปิดนะคะ ลืมเปิดนะคะ แล้วก็ พึบพึบพึบ อย่างนี้ก่อนนะคะ ให้มันเป็นแบบ ร่างเส้นไว้นะคะ ร่างเส้นไว้แล้วหลังจากนั้นก็ใช้อันนี้ ในการเคลียร์ เนี่ยเคลียร์อย่างนี้เลยนะคะ เคลียร์เลยนะคะอ่า การปัดอย่างนี้นะคะ มันจะทำให้ตาไม่ตกร่อง มันจะทำให้แบบไม่ตกร่องอะนะ อืม มันจะทำให้แบบเอาสวยเลยแหละ เอาจริงๆนะคะ นะคะทาคอได้เลย แล้วก็อย่างที่สามนะคะ ก็คือเห็นไหม การทำคลิปของดิฉันนะบอกเลยว่าปาไปครึ่งคลิปนะคะ บอกเลย ทาที่สามนะคะ ก็คือทาแป้งทานะคะ ทาเพื่อลาย ทาเพื่อ กัน คุมความมัน เพราะบอกแล้วว่านางคุมความมันโคตรๆอะนะ ไปหาซื้อใช้กันเถอะนะคะ แนะนำมาก นางคุมความมันมากๆ คือที่สุดของที่สุดอะ คือนางคุมไง ตาให้เรามาทำที่คิ้ว คิ้ว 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 อะ คิ้ว เหนือใช้ของ ซิทูซีที่เหนือเคยรีวิวไป รีวิวเครื่องสำอางนะคะ เหนือใช้ของ ซิทูซีนะ ดีมากๆเลยนะคะ ชอบนะคะ คือเอาจริงๆป้าเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเขียนคิ้วไม่เป็นเลยนะ บอกเลย แล้วเจอตัวนี้นะคะ คือแบบตอบตอบโจทย์อะ คือแบบชีวิตดีแม่ ชีวิตดีมากนะ เอาสวยนะจ๊ะ แล้วก็อย่างต่อไปนะจ๊ะ พอทานี้เสร็จแล้ว ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือหัวแปรงของเขานะคะ เขาทำมาแบบอย่างนี้โดยเฉพาะแล้วเราก็ปาดปาดปาดอย่างเงี้ย คือเป็นหัวกลมๆ คือปาดง่ายมาก แม่ ปาดง่ายมากตอบโจทย์มาก คือชอบเลยนะคะแบรนด์ ซิทูซินะ เลือกมาสองอัน ที่เหนือเคยรีวิวไปนะคะ มันอาจจะไม่เป็นเครื่องสำอางเซเว่น ทั้งหน้าหรอก แต่ว่า มันก็จะมีบางบางอันนิดๆที่มีแทรกซ้อนมาอย่างที่เหนือบอกนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเอาอันนี้ใช้แทนนะ ของเซเว่นบางทีบางอันก็จะเป็นของเซเว่นแต่บางอันก็ไม่ใช่ของเซเว่นนะ ที่เหนือบอกมันจะสวอชกันนะคะ ไม่น่าจะแต่งตาเป็นสีแบบ แดงๆออกชมพูชมพูนะคะ เดี๋ยวจะใช้สีนี้นะในการทานะคะ แล้วก็ใช้เจ้าตัวนี้แหละ อันนี้นะ แล้วก็ใช้สีนี้นะคะ ผสมกัน เหนือชอบทาสีนี้เป็นประจำกับสีนี้ผสมกันนะ ทาข้างบนตรงนี้ ให้มันเป็นแบบสวอชกัน แล้วก็มาข้างล่าง อ่าเลิศ คือแบบเลิศ เลิศจบปัง เอาปังปุริเย่เลยจ้า ปังปุริเย่คืออะไร คืออะไรก่อน นะคะ พอเสร็จแล้วปุ๊บ แก้มนะคะ เราจะใช้ของเจ้าตัวนี้ ในการปัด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 ข้างบน แบบแต้มแต้มข้างบนนี้นะ สองจุดก่อนนะคะ แล้วก็ใช้มือเนี่ยแทบแทบแทบเลย เห็นปะ คือแบบ อุ๊ยดี ดีมาก เลิศ คือแก้มมาละ อ่ะ แก้มมาละ คือลูบๆให้มันข้างหน้าหน่อยนึงนะคะ แล้วอันนี้คือยังไม่โปะปรังปรังปูเย่นะจ๊ะ ถ้าอยากจะให้มันโป๊ะปังมากกว่านั้นก็คือใช้เจ้าตัวนี้เลย นะคะ มันจะมีแบบแทรกซ้อนขึ้นมานี่เบอร์ศูนย์สี่นะคะ เดี๋ยวก็จะใช้แป้ง ตัวนี้นะคะในการทา อ่ะเจ้าตัวนี้นะ แล้วก็สวอชเข้าไปนะคะ เข้มไปปุ๊บปุ๊บเคาะเคาะแล้วก็แบบวนๆ แล้วก็แบบอย่างนี้นะจ๊ะ คือเป็นการทาที่แบบว่า เอาเลิศ เลิศ ข้ามมาจมูกนิดนึงนะคะ ให้มันเป็นแบบ เหมือนแบบสวอชตรงจมูกนิดนึงอะนะจ๊ะ
ดีค่ะ
แล้วก็อย่างต่อไปนะคะก็คือ มาสคาร่าไม่ใช่มาสคาร่าที่ปัดขนตาขึ้นนะ ก่อนที่จะปัดขนตาขึ้นน่ะ แกจะต้องเอาอะไรมาแนบแนบแนบขนตาแกก่อนนะบอกเลย ดีมากก็ใช้อันนี้นะคะเหน็บเข้า อืม เห็นปะขนตามันจะงอนๆแบบงอนๆขึ้นเหนือเป็นคนขนตาน้อยอยู่แล้วนี่นะคะของ ซี ทู ซี นี่แหละอันเดิม ใช้ดีจ้ะบอกเลย อันนี้เนี่ยต้องแบบใช้สมาธิสูงอะ อันนะคะ เราจะโฟกัสอย่างต่อไปก็คือลิปสติก ฉันจะใช้ของอะไรดีจ๊ะวันนี้ฉันหยิบมาสองตัว สามตัวเลยอะมี ก็ใช้ทั้งสามตัวเลยโปะโปะเข้าไปเลยนะคะโปะปังนะคะอย่างแรกเนี่ยก็จะใช้เป็นลิปของเจ้าตัว นี้ก่อนละกันทารอบๆให้หมดเลยแล้วก็ใช้ของเจ้าตัวนี้ทาต่อแล้วก็ใช้ลิปมันในการทาเคลือบให้มันเงา โอเค number one มาจ้ะแม่ นะจ๊ะมาจ้ะแม่ สีเลิศปะ สีเลิศนะ อืมอ่ะทาแค่นี้พอนะลิปตัวตัวนี้การทาทับต่อไปทีนี้มันจะออกสีแดงๆนะคะเนี่ยเคยสวอชให้ดูแล้วหรือเปล่า ถ้ายังไม่เคยเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ เลอะมากแม่ดูสิอุ้ยแดงมาก มันแดงไป แล้วก็เลยแบบเอาลิปมันนะคะมาแก้เนาะ คือถ้าทาลิปเนี้ยเข้าไปมันก็จะแบบแดงเข้าไปอีกเยอะปะมันก็จะแดงเข้าไปอีกเยอะดิ ความแบบอย่างเงี้ย ทำให้ปากดูแบบเป็นธรรมชาตินั่นเองนะคะ อ่าประมาณนี้นะ จบสวยยี่สิบนาทีว่าสั้นมันจะนานไปมันไม่ได้ถัดแต่งหน้าเว้ยแค่แก้มอะคือปาไปแบบเยอะมากเลยนะ ที่นะคะเขาเรียกว่ามาดูที่ทรงผมนั่นเองนะคะ ทรงผมนะคะเราก็สามารถเลือกได้นะคะว่าเราอยากได้ทรงผมไหน อันนี้คือทรงผมที่สวยที่สุดแล้วนะแกบอกเลยสวยที่สุดทรงผมนะคะเดี๋ยวขอไปปิดประหลบแบบหนึ่งนะ แล้วแต่นะเราก็แล้วแต่ว่า เราอยากได้ทรงไหนนั่นเองนะคะอันนี้ก็จะอยากได้แบบ ทรงนี้ก็ได้นะประมาณนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยแหละลุคนี้แหละเสร็จแล้วสวยปะนี่แหละปังมากแม่สุดยอด เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับลุคนี้นะคะชอบกันหรือเปล่านะคะถ้าอยากกลับถ้าอยากให้แบบว่ามาแต่งในลุคไหนอีกนะคะก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาแต่งให้อีกลุคต่อไปแน่นอนค่ะก็รอติดตามด้วยนะคะ <laughs> แล้วก็อย่าลืมกดหัวใจให้เขาด้วยนะตัวเองกดหัวใจให้เขาด้วยนะแล้วก็กดติดตามให้เขาด้วยนะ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  <laughs> โอเคนะคะเราไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ